มาเก็บไข่ไก่ที่เลี้ยงที่บ้านไว้กินกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช้างอิมเมท Channel นะครับวันนี้ผมจะพาไปเก็บไก่ไข่นะครับผมไก่ไข่นะครับของผมเนี่ยมีทั้งหมดสิบตัวนะครับตอนแรกมีอยู่ยี่สิบห้าตัวก็ จ่ายออกไปสิบห้าตัวนะครับก็เหลือสิบตัวนะครับวันนี้ก็เลยจะพาไป เก็บไก่ไข่กันดูครับว่า ไก่ไข่ที่ผมเก็บนะครับจะเก็บช่วงประมาณตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงถึงเที่ยงถึงบ่ายๆพอทานข้าวอพอผมทานข้าวเสร็จแล้วก็ให้ให้ให้อาหารไก่ตอนตอนเช้าหรือตอนเที่ยงนะครับแล้วแล้วก็เริ่มจะเก็บไข่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูกรงหรือว่ารั้วที่ไว้สำหรับเลี้ยงของผมนะครับนี่คือเลี้ยงไก่นะครับ ไก่ของผมนะครับผม อันนี้ก็คือส่วนที่เลี้ยงไก่นะครับคือของผมเนี่ยจะมีสองส่วนนะครับ ส่วนที่อยู่ในกรงนะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างนอก ทำไมต้องแบ่งเป็นสองนะครับส่วนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะมีอยู่สี่ตัวนะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่ครับ
ไก่ที่อยู่ข้างนอกนะครับเป็นไก่ใหม่นะครับที่เอามาครับเป็นยังเป็นไก่เด็กนะครับก็มีสี่ตัวก็ยังไข่อยู่ตัวหนึ่งครับแต่เขาจะไข่แล้วเขาชอบบินออกไปข้างนอกนะครับไปบินบิน บินไปไข่ตรงข้างนอกนะครับแล้วก็เนี่ยจะให้ดูนิดนิดหนึ่งครับตรงจุดที่เขาบินนะครับเขาก็จะไปบินไปไข่อยู่ข้างนอกนะครับผมนี่ก็คือไก่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับนี่สี่ตัวก็ออกไข่แค่ตัวเดียวนะครับตัวอื่นสามตัวน่าจะตัวยังเด็กยังไม่ถึงออกไข่นะครับตัวที่ออกไข่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เริ่มที่จะ นี่นะครับ ตัวนี้ ที่ผมที่ผมตามไปเนี่ยก็คือเริ่มที่จะจะออกไปไข่ข้างนอกนะครับผมอืม นะครับ ส่วนที่อยู่ในกรงนะครับนี่คือไก่ที่อยู่ในกรงนะครับทั้งหมดมีหกตัวนะครับ วันนี้วันนี้อ่าเรามาดูซิว่าไก่เราจะเก็บได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับผมอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเก็บไข่ได้กี่ใบนะครับผมไก่ที่อยู่ข้างในนะครับผมเนี่ยฮะ อยู่ข้างในนะครับตรงนี้ชี้ดูนะครับ อ่าให้ดูข้างหลังนะครับข้างหลังนะฮะมีไก่ข้างในมีหกตัวครับไก่ข้างนอก อ่าจะมีแค่สี่ตัวแต่ว่าจะมีแค่ตัวเดียวที่ จะมีแค่ตัวเดียวที่อ่าไข่นะครับ ตัวเดียวที่ไข่ตัวอื่นจะไม่ไข่นะครับไข่แค่ตัวเดียวนะครับผม ดูเปิดกล้องดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไก่ตัวที่หกตัวที่อยู่ในนะครับอ่าเปิด กองไก่เลยครับอ่านี่ครับ นี่ครับผมอืมนะครับ นี่คือไก่โอ้เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วไม่ใช่ไหมครับโอ้โหได้หก ได้หกฟองแล้วนะครับผมวันนี้มีกี่ฟอง โอ้มีหกฟองเลยนะครับผม อ่าทั้งหมดหกฟองอ่าวันนี้ได้หกฟองเลยนะครับ โอ้โหนี่นะครับนี่ลูก กำลังสวยนะครับน่าจะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผม โอ้นะครับผม นี่ นะครับผมอ่าตัวแต่ว่าเอ่อก็อาจจะ ไม่มีนะครับ เพราะว่าไข่นี่ไก่ก็เริ่มจะที่จะแจกจ่ายอีกนะครับเราจะเลี้ยงเป็นรุ่นใหม่นะครับ เพราะว่าไก่เลี้ยงมานานแล้ว นะครับผมอ่านี่หกฟองนะครับผม รอบๆนะครับ นี่คือหกตัวนะครับ เพราะว่าไก่เป็นก็นั้นหมดแล้วนะครับอืมนี่หกตัวนะครับ นี่นะครับ ไก่มันก็จะชอบที่จะอ่ามาไข่ตั้งที่เดิมๆนะครับ ไม่ว่าเราจะนั้นเป็นยังไง ไก่ก็จะอ่า ที่เดิมๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาที่เก็บมา ไข่ก่อนอ่าดีนะครับ วันนี้ได้หกฟองนะครับผมหนึ่ง นะครับ สอง สาม ครับ สี่ ห้า หกฟองนะครับผมอ่าลูก ใหญ่ นะครับ เลี้ยงด้วยอาหารนะครับผมอ่านี่หก หกฟองนะครับผมทั้งหมด ครับผมอ่าก็วันนี้ก็ได้ทั้งหมดหกฟองนะครับของวันนี้นะครับไก่เลี้ยงอยู่สิบตัวนะครับผม เลี้ยงทั้งหมดสิบตัวนะครับจริงๆแล้วเอ่อถ้าถามว่า <coughs> สิบตัวเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงเพื่อที่จะเอาไปขายอะไรเนี่ยอาจจะไม่ไม่คุ้มกับต้นทุนนะครับที่จะเป็นอาหารอะไรที่นะครับแต่ว่าถ้าจะเลี้ยงแล้ว ด้วยวิธีการใช้ ข้าวหรือว่าที่เราทานแล้วเอามาให้ไก่อะไรนั่นก็อาจจะคุ้มหน่อยนะครับหรือใช้ผักใช้อะไรต่างๆหรือวิตามินนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอาหารสัตว์เนี่ยอาจจะไม่คุ้มนะครับ เท่าที่ทราบกันนะครับที่ที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยน่าจะประมาณถ้าจะคุ้มนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าอาจจะมีกำไร มากมายนะครับก็น่าจะคุ้มที่ประมาณยี่สิบห้าตัวถึงสามสิบตัวนะครับผมที่จะเลี้ยงไก่ไข่ได้ ได้คุ้มกับการเลี้ยงนะครับเหมือนอย่างอย่างเช่นอย่างของผมเนี่ยนะครับเลี้ยงอยู่ยี่สิบห้าตัวนะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยก็จะใช้อยู่เดือนหนึ่งประมาณ ตีว่ายี่สิบห้าตัววันหนึ่งได้ประมาณยี่สิบฟองนะครับผมก็ ฟองคิดว่าฟองยี่สิบสามบาทวันหนึ่งได้ได้หกสิบบาทเดือนหนึ่งก็จะได้ถ้าสมมติว่าไข่ทุกวันนะครับได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม อาหารนะที่ใช้นะครับที่ของผมใช้เนี่ยก็ใช้ประมาณ ที่ เอ่อทั้งหมดซื้ออาหารเนี่ยอยู่ประมาณที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ก็เดือนนึงก็จะเหลือแค่หกร้อยบาทซึ่งถ้าเราเอาไปเลี้ยงเพื่อการค้าน่ะอาจจะไม่คุ้มนะครับแต่ว่าเราเลี้ยงเพื่อที่จะเราไม่ต้องซื้อไก่เราเออเราไม่ต้องซื้อไข่ไก่นะครับแล้วก็ ส่วนที่เหลือเราก็อาจจะแจกจ่ายเอาไปขายได้นะครับอย่างบ้านผมมีอยู่ หกเจ็ด คนนะครับก็ตอนนี้ ไม่ต้องซื้อ ไข่มาเกือบจะเป็นปีแล้วนะครับก็คือถ้าเหลือเราก็ บางทีก็ขายอ่าสิบฟอง บางทีก็เก็บหลายวันก็ได้ยี่สิบฟองอะไรเพราะนั้นนะครับเราก็กินของเราเองและเราก็ขายในส่วนที่เหลือนะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นการค้าเพื่ออะไรนะต้องประมาณเกินสามสิบฟองที่จะคุ้มทุนแล้วก็ แล้วก็ต้องเยอะๆนะครับอืมลองผมก็เลยทีนี้ก็คือทำไมมาเป็นอย่างนี้นะครับก็ไว้สำหรับช่วงโควิดนะครับแล้วก็ใครที่อยากเลี้ยงไก่ไว้ให้กินไข่นะครับ แล้วก็ไข่แบบแบบไข่แบบ ไก่แบบอินทรีย์เลี้ยงแบบอินทรีย์อะไรเนี่ยครับก็ลองเลี้ยงดูนะครับไม่ยากนะครับก็คือแค่มีอาหารให้ไก่และที่สำคัญก็คือมีมีน้ำสะดวกที่ไก่ ที่จะ ดื่มน้ำนะครับหรือกินน้ำที่ให้น้ำสะอาดให้บ่อยนะครับอย่าให้ขาดอะไรนะครับแค่นี้แล้วก็อาจจะมีมียาเพื่อป้องกันโรคไก่ต่างๆนะครับแต่โดยมากถ้าไก่ที่เราเลี้ยงแล้วเราก็ปล่อยเหมือนอย่างของผมนะครับก็ปล่อยไปข้างนอกอะไรเงี้ยไก่ก็จะไม่ค่อยจะเป็นอะไรมากก็บางทีก็เป็นหวัดมากนะฮะเราก็อาจซื้อยามา มามา มาให้ไก่กินนะครับก็ ก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายนะครับครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับช้างอิมเมทนะครับกับการพามา พามาเก็บไก่ไข่นะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องช้างอิมเมท Channel นะครับมีเรื่องราวหลายเรื่องราวนะครับไม่ว่าทางการเกษตรหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับท่องเที่ยวการถ่ายภาพนะครับ เรื่องมีเรื่องมาไลฟ์ซึ่งจะไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีเรื่อง vlog นะครับมีเรื่องท่องเที่ยวนะครับมีเรื่องเกษตรกรรมอย่างนี้นะครับหรือก็เป็น vlog เกี่ยวกับการ ที่เราอยู่บ้านเราอาจจะปลูกพริกอยู่บ้านเราอาจจะปลูกอะไรต่างๆไว้กินเองไว้อะไรต่างๆนะครับและอย่าลืมติดตามชมกันอีกทริปหน้าๆนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับ